สวัสดีค่ะ วันนี้นุกก็มาอยู่ที่ตำบลน้ำสุด อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้นุกจะมาส่งมอบบ้านสวยๆหลังนี้ค่ะ ให้กับลูกค้าอีกหนึ่งหลังนะคะ แบบบ้านที่ลูกค้าเห็นด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นแบบบ้านทรงนอร์ดิกนะคะ สไตล์ออกแนวยุโรปนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ฟังก์ชันด้านในค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ห้องนอนนะคะ 4 ห้องน้ำค่ะ 2 ห้องเก็บของนะคะ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะคะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมตัวบ้านกันเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ หลังคาบ้านค่ะ ตัวนี้เรามุงด้วยหลังคา SCG นะคะ เป็นหลังคาสีเทาค่ะลูกค้า แล้วก็ตัวบ้านนะคะ เราทาด้วยสีขาวค่ะลูกค้า สวยงามมากๆเลยนะคะ ส่วนงานตกแต่งค่ะ เราจะมีติดบัวให้นะคะ ตามขอบหน้าต่างและก็ขอบประตูค่ะทำให้บ้านดูสวยโดดเด่นนะคะ แล้วก็พวกหน้าต่างค่ะ เราใช้อลูมิเนียมอบดำนะคะ ลูกค้าจะเป็นลายตารางนะคะ จะทำให้บ้านดูสวยมากขึ้นค่ะแล้วก็จะมีการติดหินให้ด้วยนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นหินทรายนะคะ สีให้เข้ากับตัวบ้านนะคะ แล้วเราก็เคลือบด้วยน้ำยาอีกทีนึงค่ะ มองดูสวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับพื้นรอบบ้านนะคะ จริงๆทางบริษัทนะคะ เราก็จะเทพื้นนะคะ เป็นพื้นคอนกรีตให้ลูกค้าอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้ค่ะ ทางเจ้าของบ้านค่ะ ก็ได้ทำเพิ่มนะคะ จะเป็นคอนกรีตพื้นสแตมป์นะคะ ก็ทำให้บ้านดูสวยมากๆเลยค่ะสำหรับด้านหน้าบ้านนะคะ ตัวนี้ค่ะเราจะออกแบบนะคะ ให้มีเป็นเสาโชว์ค่ะลูกค้า อันนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นไฟกิ่งติดให้นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะ รวมทั้งระเบียงด้านหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าเป็นเหล็กกล่องสีดำค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าแบบบ้านแต่ละหลังนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านค่ะ ว่าอยากได้แบบไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งนุกได้เลยนะคะ อย่างหลังนี้ค่ะ ทางน้องหญิงเจ้าของบ้านนะคะ ก็ได้ส่งแบบเบื้องต้นมาให้ดูนะคะ ทางเราก็ออกแบบแล้วก็ปรับแบบให้ตรงตามความต้องการค่ะสำหรับตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็จะเป็นบันไดขึ้นด้านหน้าบ้านนะคะโอ้ต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้ค่ะ บรรยากาศรอบๆเนี่ยเต็มไปด้วยป่าอ้อยนะคะ ลมแรงมากๆเลยค่ะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ตัวบันไดขึ้นหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ขั้นด้วยกันนะคะ ลูกค้าตรงนี้ค่ะ บันไดค่ะ เราก็จะปูด้วยกระเบื้อง 40x40 นะคะ ตรงนี้เจ้าของบ้านสามารถเลือกลายได้นะคะ แล้วก็ทางบริษัทก็จะใส่เป็นจมูกบันไดกันลื่นให้ด้วยนะคะ พอเราขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้าบ้านนะคะ ระเบียงด้านหน้านะคะ ก่อนจะเข้าไปในตัวบ้านนะคะ ตรงระเบียงตรงนี้ค่ะ เราก็จะมีเป็นไฟให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับประตูหน้าบ้านบานนี้นะคะ ก็เป็นประตูอลูมิเนียมลายไม้นะคะ ตรงนี้ก็คือทางเจ้าของบ้านอยากได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้ก็สามารถแจ้งนุกได้เลยนะคะ ก็ความรู้สึกก็คล้ายๆประตูไม้ค่ะ แต่ว่าทำมาจากอลูมิเนียมนะคะ เปิดประตูเข้ามาห้องแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ลูกค้า ห้องรับแขกของเรานะคะ ได้ออกแบบให้ฝ้าเพดานสูงนะคะ ทางเราก็ได้ออกแบบให้ค่ะ อย่างที่ลูกค้าเห็นเลยค่ะ ห้องรับแขกห้องนั่งเล่นนะคะ จะโล่งโปร่งสูงนะคะ เป็น double volume ค่ะ ส่วนผนังภายในค่ะ อันนี้เราทาด้วยสีขาวนะคะ เป็นสีขาวนวลๆค่ะ ลูกค้าออกสีไข่นิดๆค่ะ แล้วก็ตัดด้วยบัวนะคะ จะมีบัวกันเปื้อนค่ะ สีขาวนะคะ รอบบ้านเลยนะคะ อันนี้เราก็ติดให้ทั้งหมดเลยค่ะ ทุกห้องเลยนะคะ พื้นกระเบื้องนะคะ แต่ว่าตัวพื้นกระเบื้องลูกค้าก็สามารถเลือกเองได้นะคะ อันนี้ทางน้องหญิงก็ได้เลือกเป็นออกสีน้ำตาลนะคะ เข้ากับตัวบ้านมากๆ สวยมากๆเลยค่ะต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เราก็จะเน้นกระจกเป็นหลักค่ะ กระจกก็จะเยอะนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่นะคะ เราก็ได้มีการทำการติดตั้งผ้าม่านเรียบร้อยนะคะ ถ้าหลังไหนอยากติดผ้าม่านก็สามารถแจ้งนุกได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ ลูกค้า ประตูที่เปิดออกไปนะคะ เป็นประตูบานใหญ่ค่ะ เปิดออกไปด้านนอกก็จะเป็นระเบียงนะคะ เมื่อกี้ที่นุกให้ดูตรงราวระเบียงนะคะ ส่วนหลักตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบานกระทุ้งบานใหญ่เหมือนกันนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าพวกหน้าต่างนะคะ เราก็จะออกแบบให้เข้ากับตัวบ้านนะคะ ถ้าบ้านหลังใหญ่นะคะ พื้นที่มันกว้างนะคะ เราก็จะมีหน้าต่างที่บานใหญ่นะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นบานกระทุ้งค่ะ ตัวนี้ค่ะ 2 บานนะคะ ส่วนฝั่งนี้อันนี้ค่ะ ก็เป็นประตูออกอีก1บานนะคะ เปิดออกไปก็จะเป็นเชื่อมระเบียงนะคะ ด้านข้างบ้านนะคะ เพื่อไปยังด้านหน้านะคะ ออกมาด้านข้างตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระเบียงที่อยู่ด้านข้างบ้านนะคะ ระเบียงตรงนี้จริงๆก็จะเชื่อมไปด้านหน้าบ้านด้วยนะคะ เมื่อกี้ที่นุกให้ดูนะคะ อันนี้ค่ะ ซุ้มทางเดินอันนี้นะคะ ก็จะเป็นซุ้มโค้งค่ะ ลูกค้านี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เราจะติดเป็นบัวให้ด้วยนะคะ ไปตามซุ้มค่ะ ทางเดินนะคะ ก็จะมีทางนี้ฝั่งเข้าแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งทางนู้นค่ะ เราก็สามารถเดินไปได้เลยค่ะ ก็จะมีระเบียงในฝั่งนี้ แล้วก็มีราวกันตกให้นะคะอันนี้ค่ะเป็นราวเหล็กกล่องสีดำค่ะ ตัดกับสีขาวก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ที่เราให้นะคะ อันนี้ค่ะลูกค้าตรงขอบหน้าต่างหรือว่าขอบประตูนะคะ เราจะติดบัวปูนปั้นให้ด้วยนะคะ ลูกค้าทาด้วยสีขาวค่ะ ตัดกับขอบหน้าต่างสีดำทำให้สวยโดดเด่นมากๆเลยค่ะ สำหรับพื้นนะคะ อันนี้เราก็ปูด้วยกระเบื้อง 40 คูณ 40 ค่ะ ก็จะพื้นหยาบนะคะ ก็คือตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้อย่างที่นุกแจ้งนะคะ แต่ด้านนอกตรงระเบียงก็แนะนำให้เอาพื้นหยาบหน่อยนะคะ จะได้ไม่ลื่นค่ะ สำหรับฝ้ารอบนอกนะคะ อันนี้เราใช้เป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดค่ะลูกค้า ก็คือเราจะเป็นสมาร์ทบอร์ดเซาะร่องนะคะ จะเป็นเหมือนลายไม้ระแนงค่ะ แล้วก็ทาสีออกสีเหมือนโทนไม้ค่ะ ก็จะตัดกับตัวบ้านที่เป็นสีขาวค่ะ ก็ทำให้สวยโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดจากห้องรับแขกนะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นช่องทางเดินค่ะลูกค้า ช่องทางเดินอันนี้ค่ะ เราจะเชื่อมไปยังห้องนอนนะคะ ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งห้องนอนฝั่งนี้ค่ะ ก็จะมี2ห้องนอนนะคะ แล้วก็2ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องทำงาน1ห้องนะคะ แล้วก็จะมีห้องเก็บของค่ะ ที่อยู่ใต้บันไดอีก1ห้องค่ะ มาถึงห้องนอนห้องแรกนะคะ ก็ห้องนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าตัวลูกค้าชอบสีขาวนะคะ ประตูทั้งบ้านก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ สำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ ขนาดก็อยู่ที่5 คูณ 3 เมตรนะคะ ลูกค้า ก็จะกว้างประมาณนี้เลยนะคะ ตัวห้องนอนทุกห้องนะคะ แล้วก็ตัวห้องรับแขกนะคะ เราจะปูด้วยกระเบื้องพื้นสีเดียวกันนะคะ แล้วก็ผนังภายในเราก็ทาเป็นสีเหมือนสีน้ำตาลอ่อนค่ะ ออกไข่ๆนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวไฟในห้องนอนค่ะ เราจะติดเป็นไฟดาวไลท์ให้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นไฟซาลาเปาตรงนี้ก็สามารถแจ้งเป็นงานเพิ่มได้นะคะแล้วก็อีกอย่างนะคะ ตัวไฟตรงแอร์ค่ะ อันนี้เราก็จะเดินสายไว้ให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถซื้อแอร์มาติดตั้งได้เลยค่ะ ถัดจากห้องนอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานค่ะลูกค้า อันนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะห้องทำงานค่ะ ทางลูกค้าก็ให้เป็นตู้ไฟนะคะ อันนี้เราก็วางแผนตั้งแต่ทีแรกนะคะ ว่าจะเป็นห้องเก็บตู้ไฟด้วยนะคะ แล้วก็สายที่ลูกค้าเห็นอันนี้จะเป็นสายของกล้องวงจรปิดนะคะเราก็ได้เดินระบบให้ลูกค้าตั้งแต่แรก เพราะว่าลูกค้าได้มีการคุยงานเพิ่มตรงนี้นะคะ ที่ว่าจะติดกล้องวงจรปิดหลังจากส่งมอบบ้านนะคะ อันนี้ห้องทำงานค่ะ เรามันก็จะมีหน้าต่างให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ซึ่งจริงๆหน้าต่างตรงนี้เปิดไปก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ไม่ใช่นอกบ้านนะคะ ก็จะเป็นการออกแบบอีกแบบหนึ่งที่สวยงามและลงตัวมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมีเป็นไฟดาวไลท์เพิ่มแสงสว่างให้ด้วยนะคะ 2 ดวงค่ะอันนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่1ของตัวบ้านนะคะ ขนาดก็อยู่ที่3คูณเมตร80ค่ะลูกค้า ตัวกระเบื้องนะคะของทางบริษัทให้ค่ะ เราจะปูกระเบื้องผนังให้จดฝ้านะคะ จากพื้นถึงฝ้าอันนี้ก็คือความสูงอยู่ที่2เมตร60ค่ะ แบบกระเบื้องลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ส่วนสุขภัณฑ์ค่ะ เราก็มีให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ ทุกห้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชักโครกอ่างล้างหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นพวกกระจกนะคะ ที่ใส่สบู่ที่ใส่ทิชชู่ค่ะ อันนี้เรามีให้ครบ สำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านล่างนะคะ ห้องที่1นะคะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้ค่ะ เราได้แบ่งโซนเป็นห้องแต่งตัวนะคะ ก็คือเปิดประตูก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ที่อยู่ในตัวห้องนอนห้องนี้นะคะ ความกว้างของห้องนะคะ ก็อยู่ที่ 7.5 นะคะ ลูกค้าคูณด้วย 4 เมตรนะคะ ห้องนี้ค่ะ ซึ่งมันจะได้แบ่งโซนอย่างที่นุกแจ้งนะคะห้องนอนก็คือเราออกแบบให้มีเป็นหน้าต่างนะคะ ทั้งหมดอันนี้จะเป็นบานกระทุ้งบานใหญ่นะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดบ้านแต่ละหลังนะคะ เราก็ออกแบบให้ลงตัวนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งค่ะ 2 บานนะคะ แล้วก็จะมีทั้งบานเลื่อนบานกระทุ้งฝั่งนั้นค่ะ ส่วนห้องนอนเราก็จะมีเป็นปลั๊กไฟเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้า ถัดจากห้องนอนค่ะ เดี๋ยวนุกจะพาไปดูห้องแต่งตัวนะคะ คือห้องแต่งตัวก็คืออยู่ในห้องนอนค่ะ แต่ว่าได้แบ่งโซนเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถ built-in เพิ่มได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราเดินเข้ามาจะเป็นวางตู้เสื้อผ้านะคะ โต๊ะเครื่องแป้งอะไรในห้องนี้ได้เลยนะคะ ถัดจากห้องแต่งตัวมาก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ลูกค้า ความยาวนะคะ เมื่อกี้ก็คือ7เมตร50นะคะ ลูกค้า ห้องน้ำก็อยู่ที่เมตร80นะคะ คูณ3เมตรค่ะ ตัวนี้ค่ะ ห้องน้ำก็จะเหมือนกันนะคะ ก็คือทางบริษัทมีให้ครบหมดเลยนะคะ สุขภัณฑ์ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นประตูห้องน้ำนะคะ ลูกค้า ซึ่งเจ้าของบ้านก็ใช้เป็นสีขาวทั้งหลังนะคะ อันนี้ค่ะ ประตูตัวนี้ขนาดของห้องน้ำนะคะ จะเป็น70คูณ2เมตรนะคะ ทุกหลังเลยนะคะ ถัดจากห้องรับแขกนะคะ เดินมาตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นในโซนของห้องครัวนะคะ ก็คือห้องครัวหลังนี้ก็จะเป็นครัวที่เปิดโล่งนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือไว้สำหรับทำอาหารที่เป็นอาหารเบาๆได้นะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้ทางเจ้าของบ้านค่ะ จะได้ต่อเติมครัวไปด้านหลังด้วยนะคะ ในครัวของเรานะคะ เราก็จะมีงบให้นะคะ ทั้งในตัวของบานซิงค์อ่างล้างจานเลยนะคะ อันนี้ทางน้องหญิงนะคะ อยากได้เป็นช่องเก็บของนะคะ อันนี้เราก็ทำเพิ่มได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ก็สามารถแจ้งนุกได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูที่เปิดออกมาด้านนอกนะคะ ที่อยู่ตรงครัวเมื่อกี้นะคะ ลูกค้า ตัวประตูอันนี้นะคะ จะเป็นประตู UPVC นะคะ ตัวนี้ค่ะก็คือจะใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในนะคะ อันนี้เราก็มีให้ลูกค้าหมดเลยนะคะ รวมทั้งลูกบิดบานพับนะคะ แล้วก็กลอนประตูนะคะ แล้วก็กันชนนะคะ อันนี้เราก็มีให้ค่ะตรงนี้จะเป็นปลั๊กไฟนะคะ ลูกค้าที่ใช้ภายนอกค่ะ เราก็จะมีกล่องกันน้ำให้ด้วยนะคะ ในส่วนที่นุกเปิดออกมาเมื่อกี้ อันนี้จะเป็นในโซนของด้านหลังบ้านนะคะ ที่ลูกค้าอาจจะต่อเติมครัวไปตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นราวเหล็กกล่องนะคะ เหมือนด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระเบื้องก็ใช้ตัวเดียวกันนะคะ ระเบียงรอบบ้านนะคะ แล้วก็จะมีเป็นบันไดค่ะ ทางลงไปยังด้านหลังบ้านนะคะ อันนี้เราใส่กันตกให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ ขอบบัวที่ลูกค้าเห็นอันนี้ก็คือเราจะติดให้รอบบ้านเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวนุกจะพาไปดูห้องเก็บของนะคะ เพราะว่าด้านหลังบ้านก็มีห้องเก็บของอีกหนึ่งห้องค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บของที่อยู่ด้านหลังบ้านนะคะ ห้องเก็บของเราก็ทำให้เหมือนตัวบ้านเลยนะคะ ก็จะมีทั้งติดบัวนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องเหมือนตัวบ้านเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวนุกจะพาไปชมห้องชั้น2กันนะคะ ก่อนจะขึ้นไปชั้น2ค่ะนุกจะพาดูบันไดนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบันไดที่ทางบริษัททำให้นะคะ ก็จะเป็นตัวท็อปไม้ค่ะลูกค้า แล้วก็ลูกนอนท็อปไม้ลูกตั้งทาสีนะคะ อันนี้ค่ะ ส่วนราวบันไดในบ้านค่ะ อันนี้จะเป็นราวเหล็กกล่องนะคะ สีดำนะคะ อบสีดำค่ะ แล้วเราก็ใส่ท็อปไม้อีกทีนึงนะคะ สวยงามลงตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงตามขอบบันไดอันนี้ค่ะ เราจะติดเป็นบัวให้ด้วยนะคะเพิ่มความสวยงามค่ะ แล้วก็เป็นบัวกันเปื้อนด้วยค่ะ สำหรับบันไดของหลังนี้นะคะ เนื่องด้วยบันไดค่อนข้างยาวค่ะ เราก็จะมีเป็นชั้นพักให้ด้วยนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนค่ะ พอขึ้นมาด้านบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโถงหน้าห้องนะคะ ซึ่งด้านบนนะคะ เราก็จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ 2 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็อันนี้ห้องนี้ห้องแรกนะคะ จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็สามารถใช้ทำอะไรก็ได้นะคะ ห้องนี้ค่ะ ก็จะตรงกับห้องทำงานเมื่อกี้นะคะ ที่นุกรีวิวไปนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีหน้าต่างนะคะ บานหน้าต่างด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ห้องทุกห้องค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันนะคะ ต่อไปเดี๋ยวนุกจะพาไปชมห้องนอนห้องที่ 3 กันเลยนะคะ ที่อยู่บนบ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะลูกค้าเมื่อกี้ก็จะเป็นราวระเบียงนะคะ ราวบันไดค่ะ ที่ต่อขึ้นมาเป็นราวระเบียงชั้น2นะคะ อันนี้เลยก็คือเป็นเหล็กกล่องอบสีดำนะคะ แล้วก็ใส่ด้วยท็อปไม้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ บอกนุกได้นะคะ แบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในห้องนอนกันเลยนะคะสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ ขนาดก็อยู่ที่7 คูณ 3 เมตรค่ะลูกค้า ซึ่งจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวอันนี้ก็คือเมตร80 คูณ 3 เมตรนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวห้องนอนค่ะ เราก็จะออกแบบให้เหมือนกันนะคะ ก็คือตกแต่งเหมือนกันเลยค่ะ กับด้านล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาชมห้องน้ำห้องนี้กันนะคะ ลูกค้า ตัวนี้โทนสีหรือว่าแบบห้องน้ำค่ะ ลูกค้าก็เลือกแบบเลือกลายเองได้นะคะ อันนี้ค่ะ เราก็จะมีให้ครบหมดเลยนะคะ อันนี้ก็พร้อมเข้าอยู่ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมห้องนอนห้องใหญ่ที่สุดของบ้านค่ะ ขนาดก็อยู่ที่ 10 เมตรคูณ 4 นะคะ ลูกค้า ซึ่งตัว 10 เมตรนี่เราก็จะได้แบ่งเป็นห้องแต่งตัวนะคะ คล้ายๆด้านล่างนะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำในตัวค่ะ อันนี้ค่ะลูกค้าขนาดคือกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็จุดเด่นนะคะ งานตกแต่งของบ้านหลังนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานโค้งนะคะ ที่เรายาวมาตั้งแต่ด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบานโค้งค่ะลูกค้า แล้วก็จะเป็นลายตารางนะคะ มองออกมาด้านนอกคือสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งนั้นก็จะเป็นหน้าต่างอีกบานนึงนะคะ ไว้เปิดรับลมนะคะ เย็นสบายค่ะ เราก็จะออกแบบเหมือนเป็นลายตารางให้เข้ากับตัวบ้านนะคะ ส่วนพื้นค่ะ เราปูกระเบื้องเดียวกันทั้งหลังเลยนะคะ ผนังก็ทาสีออกขาวนวลทั้งหลังค่ะ แล้วก็ตัวไฟดาวไลท์ค่ะ อันนี้ค่ะ เราก็มีเพิ่มแสงสว่างให้ลูกค้านะคะ ส่วนห้องถัดไปค่ะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมห้องแต่งตัวนะคะ สำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ ลูกค้าห้องแต่งตัวที่อยู่ในห้องนอนค่ะ ที่ได้แบ่งโซนออกมานะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะเราก็สามารถวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ได้ครบเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะ สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่3คูณเมตร80ค่ะลูกค้า ตัวห้องน้ำที่บริษัททำให้นะคะ เราก็จะมีปูพื้นห้องน้ำนะคะ ด้วยกระเบื้องพื้นหยาบนะคะ ส่วนผนังค่ะ เราจะปูให้จดฝ้าเลยนะคะ ระดับพื้นถึงฝ้าของห้องน้ำนะคะ ก็จะอยู่ที่2เมตร60ค่ะ แล้วเราก็ยังมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะคะ รวมทั้งก่อบังอายค่ะ กั้นนะคะ เวลาอาบน้ำจะได้ไม่กระเด็นค่ะ ส่วนสุขภัณฑ์ในห้องน้ำค่ะ เราก็มีให้ครบทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าชักโครกนะคะ ที่ใส่สบู่ที่ใส่ทิชชู่นะคะ ราวแขวนผ้าค่ะ รวมทั้งกระจกนะคะ อันนี้เราก็มีให้ค่ะ ครบเสร็จสรรพเลยค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงด้านหลังห้องนอนนะคะ ซึ่งจริงๆ อันนี้จะเป็นงานต่อเติมเพิ่มเข้ามานะคะ เพราะว่าในแบบจริงๆแล้วเราจะเอาไว้วางคอยร้อนนะคะ ทั้งสองฝั่งเหมือนฝั่งนั้นค่ะ แต่อันนี้ก็คือได้ทำเป็นประตูนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องแล้วก็มีระเบียงเพิ่มเติมค่ะ ก็สามารถแบบว่าตั้งโต๊ะนั่งด้านหลังห้องได้เลยนะคะ นั่งรับลมดูบรรยากาศรอบๆบ้านค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าหลังจากที่นุกพาชมบ้านหลังนี้แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่า Anavin นะคะ รับสร้างบ้านทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบบ้าน2ชั้น บ้านชั้นครึ่ง หรือว่าบ้านชั้นเดียวนะคะ อย่างแบบหลังนี้ที่นุกพาชมค่ะ ก็จะเป็นทรงนอร์ดิกนะคะ ออกแนวยุโรปค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ แบบไหนนะคะ ลูกค้าก็สามารถทักเข้ามาคุยกับนุกเลยนะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ ก็ฝากลูกค้าติดตามผลงานด้วยนะคะ ว่าจะไปส่งมอบบ้านหลังไหนนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ